ปั่นนาครับ แล้วปั่นข้าวแล้ว รถจานพวกครับ เนี่ยครับ หวานข้าวแล้วก็ปั่นกบกันนะฮะหวานแห้ง ปั่นสองคัน รถไอ้ฟุกซิ่งคันหนึ่ง อ่าครับเตรียมตัวลงเลย แก้ว เดี๋ยวไปเปล่านะครับ